คำว่าลูกผู้ชายนะครับของผู้ใหญ่บ้าน มันเต็มอกครับ เพิ่นบอกว่าผมทำให้เป็นเรื่องเป็นราวก็จริง น้อมรับแต่เพียงผู้เดียว ขอยุติบทบาทในนามผู้บริหาร วงแสงทองฟินแลนด์ ขอถอยออกมาเองแล้วกัน ทุกสิ่งทุกอย่างที่พูด ถ้าพูดเท็จ ขอให้ข้าพเจ้าจมลงดิน ถ้าพูดจริง ไม่เท็จ ขอให้รวยๆ เวลานี้หมดเวลาปรับเข้าหากันแล้ว เพราะบ่เคยแคร์ความรู้สึกเราแม้แต่นิดเดียว อะไรที่เป็นชื่อผม ขอมอบให้กับลูกทั้งหมด ผมค่อยไปหาใหม่ บ้า นี่แหละครับ ของแท้ เฮาเว้าเอง เฮาต้องรับผิดชอบในคำเว้าครับ นี่คือลูกผู้ชายคนหนึ่งที่ยืนหยัดในคำเว้าของตัวเจ้าของ ในสิ่งที่ตัวเจ้าของเห็น แล้วก็มีพยานหลักฐาน จริงๆนะครับ แม้แต่คนในวงก็รู้ทั้งนั้นล่ะครับ เบิ่งใน TikTok หลายๆช่องนะครับ ที่เอาออกมา หัวคิกๆคักๆแซวกันสนั่นหวั่นไหว บ่เห็นความเจ็บปวดของลูกผู้ชายคนหนึ่งที่ต้องแบกรับอยู่บ่ครับ ทั้งๆที่ฮู้กันอยู่เนาะครับ ไผบ่ฮู้บ่เห็น คงสิบ่แม่น แต่ว่าก็ต้องด้วยเพราะว่าเป็นหัวหน้าก็บ่กล้าเว้า มันเป็นธรรมดาล่ะครับ บ่ว่ากัน แต่ว่าอย่าสะไปส่งเสริมนะครับ มันเป็นเรื่องที่บ่ถูกต้อง ถ้าถูกต้องก็สิว่าดีกว่านี้อยู่ครับ แล้วล่าสุดเมื่อคืนเป็นจั่งใดครับ ผู้ใดได้ไปฟังไปเบิ่งบ่เพิ่นเว้าอยู่บนเวที ยิ่งตอกย้ำนะครับว่ามันบ่มีเยื่อใยให้กันแล้ว ถ้าเป็นผู้ใหญ่บ้านสิรู้สึกว่าจั่งใดครับ โดยคำเว้านี่ ผมสิเว้าให้ฟังเลยครับ เพิ่นก็ให้ขอโทษอยู่เทิงเวทีล่ะ เพิ่นว่าก็ถูกเหยียบย่ำซ้ำเติม แต่ว่าก็ต้องเข้มแข็งพาวงก้าวต่อไป ยอมรับความผิดพลาด ขอบคุณทุกคนที่ให้โอกาส แต่ที่นี่บาดนี้ เพิ่นบอกว่าแฟนคลับ บางคนก็สิบ่ฮักเพิ่นแล้วเนาะ แต่อยากให้ทุกคนยังรักองค์กรรักทีมงานทุกคน เป็นหยังคือบ่ว่ารักครอบครัวตัวเจ้าของแหน่ ให้เบิ่งแยงผู้ใหญ่บ้านคือเก่าแหน่ แม่นสิแยกทางกันอิหยังก็บ่ ก็บ่อยากถิ่มกัน ทุกคนก็ว่าอยู่ดอกมีเหตุผลของตัวเจ้าของ มันก็อ้างความชอบธรรมของตัวเจ้าของทั้งนั้นล่ะครับ อยากให้ทุกคนมีกินมีใช้ ให้ครอบครัวเจ้าของให้ผัวเจ้าของนะครับ คือบ่อยากให้มีบ่ ว่าจุดประสงค์ที่ ต่อสู้มาเพื่อองค์กรอย่างเดียวนี่บ่ แล้วก็มาบอกว่าบ่อยากให้วงนี่พังเพราะโตเจ้าของ บ่คิดว่าสิสร้างนำกันมา ตอนนี้มันบ่มีแล้วครับว่า เป็นทั้งคู่ตอนนี้แค่สร้างมาเพราะตน ว่าขอบคุณทีมงานทุกคนอยากขอโทษ เอฟ ซี ที่ทำให้ผิดหวัง แต่บ่มีไผดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ เจ้าฮู้ได้จั่งใดว่าคนเขาบ่ดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็มี ทุกคนล้วนเคยผิดพลาดมาทั้งนั้น มันบ่ได้ผิดพลาดแบบนี้ ผิดพลาดอีหยังอ่ะ เสียมาผิดพลาดแบบนี้สุผู้สุคนบ่ มันเป็นไปบ่ได้ครับ สิตีความหมายจั่งซี้บ่ได้ รวมถึงตัวหนูเองก็แสดงว่าตัวเจ้าของผิดแล้ว คือบ่ยอมรับผิดว่า ตัวเจ้าของเฮ็ดจั่งซั้นจั่งซี้ ไปแอบคุยมันก็บ่แม่นแล้วครับ บอกว่าตัวเจ้าของเป็นคนมีชื่อเสียง เป็นนักร้อง เวลาผิดพลาดอิหยังมา มันเลยมีดราม่า มีคนเหยียบย่ำซ้ำเติม เอาถามจริงๆ น้องพรเป็นคนดังอยู่บ่ เป็นนักร้องอยู่บ่ แต่ว่าไปเฮ็ดอิหยังครับ น้องพรน่ะ ถามว่าเราเฮ็ดหยัง เราไปเฮ็ดเสน่ห์อิหยังของลาวนะ เราก็ยังถือ บ่ได้จำเป็นต้องเป็นดาราครับ มันเป็นข้ออ้างนะครับที่ บ่ บ่สมควรดอก สิยอมรับในส่วนที่ผิดพลาด ยอมรับ ยอมรับว่าจั่งใด ยอมรับแต่บ่แก้ไข บ่เห็นว่าแก้ไขดอกครับ ก็ยังบอกว่าขอสังคมยังอยากอยู่ตรงนี้ ต้องเข้มแข็ง เพื่อประคับประคองวง คนเกือบร้อยชีวิตที่ต้องพึ่งพาตัวเอง หนูต้องพาวงก้าวต่อไป หนูต้องออกมาปกป้องด้วยตัวของหนูเอง ปกป้องอีหยัง บ่ปกป้องผัวตัวเจ้าของจักหน่อย นี่แหละครับ หมดฮัก ไปทางใดก็ไปเนาะครับ บ่มีความอาลัยอาวรณ์เลยบ่แยแสจักหน่อยนะครับนี่คือในมุมมองของผมเด้อ ผู้ใดสิว่าผมก็ว่าบ่เป็นหยังครับ ยอมรับ ในสิ่งที่ ผมเว้าไปนี่นะ คนสิว่าหยังก็บ่เป็นหยัง อย่างผมเห็นแบบนี้ผมก็ว่าแบบนี้ หรือว่าคนเห็นต่างกับผมก็บ่เป็นหยังครับทุกคนมีสิทธิ์เห็นต่างได้ครับ ถ้าว่าผมบ่เป็นกลาง ผมก็เบิ่งตามเนื้อผ้าที่มีอยู่ สิว่าจังไหนถ้าเมื่อลอง เป็นโตเฮาเบิ่งครับ ถ้าเมียโตเจ้าของนี่ ไปแอบคุยกับผู้อื่น มันบ่แม่นแค่นั้นครับบ่ได้เอามาไลฟ์สดดอกครับ ฮอดเฮียนฮอดบ้านพุ่นครับ จักอีหยังสิเกิดขึ้นแล้วครับถ้าเป็นบางคนที่ อารมณ์ฉุนเฉียวล่ะครับ แล้วสิเฮ็ดจั่งใด นี่มันคือผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ที่เพิ่นออกมาเว้านี่ มันดีขนาดใดล่ะครับสุดยอดขนาดใดล่ะ หรือว่าต้องให้เกิดสิ่งที่ร้ายแรงกว่านั้นบ่ ถึงสิชอบใจ นี่เพิ่นเว้า แบบง่ายๆซอบๆมันดีที่สุดแล้วครับ ลองเป็นนักมวยเบิ่งครับ ถ้าบ่หักหลายท่อนนั่นน่ะ อย่าคิดว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่อง เล็กๆน้อยๆครับอย่าเป็นเรื่องล้อเล่น ว่าทุกคนเคยผิดพลาด อย่าสหาเว้าครับ ไปบอกไผไปสอนสังคมแบบนี้มันบ่ได้ครับ สอนสังคมให้ แอบคุยกันนี่บ่ อย่างเพลงตอนนี้กำลังสิดังน่ะตัวครับ ตัวแฟนมาจังใดนี่ มันถือคักอีหลีตัวนี่แหม่ มันคือฮู้แท้วะผมว่ามันนั่งทางในแท้ๆเอามาช่วงนี้มากำลังมาดัน เพลงนี้ให้ดังอีกครั้ง ใน TikTok นี่อะหยะเลยล่ะครับ บอสโจนี่ของแท้ อืม ช่วงนี้มันเข้าครับ เข้ากับชีวิตหลายๆคนเด้ครับ นั่นเขาเรียกว่าความไม่ซื่อสัตย์ ถ้าฮักองค์กรซื่อสัตย์ต่อองค์กรแล้วสิบ่ฮักครอบครัวซื่อสัตย์ต่อครอบครัวหรือบ่ครับ นี่แหละครับในมุมมองของผม ก็พิจารณาเบิ่งครับ ตำหนิหรือว่าก็ได้ครับบ่เป็นหยังน้อมรับครับ